สวัสดีค่ะ เก่งกี้พามาพบกับ NextGen Ford Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะ พามาชมชุดแต่งรอบคันนะคะ อักษร Everest ค่ะ สีดำเงามีมาจากโรงงานค่ะ ไฟหน้าแบบ LED Reflector มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ไฟวิ่งกลางวันแบบ LED ค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นรูปแบบใหม่นะคะ สีดำเงา พร้อมกับตัวโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ กันชนหน้านะคะ แบบใหม่พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าค่ะ ชายกันชนเป็นสีดำเงา ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ LED ค่ะ ด้านข้างซุ้มล้อค่ะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ แบบแนบกับตัวรถ สีเดียวกับตัวรถเลย ล้อแม็กค่ะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ ลายใหม่สีดำเงาค่ะ พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ 255 55 R20 ค่ะ ขยับมาที่แก้มค่ะ ตัวนี้เป็นแก้มข้างนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ กระจกมองข้างสีดำเงา มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่เลย signature ของเขาก็จะมีตัวเพจอักษรคำว่าสปอร์ตนั่นเอง สีดำ บันไดข้างค่ะ รูปแบบใหม่นะคะ ตัวนี้สวยเท่นะคะ สปอร์ตมากๆนะคะ ตัวนี้ มือเปิดสีดำเงาค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ราวหลังคาสีดำเงาเช่นกันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเน้นตัดสีดำนะคะ เพื่อทำให้รถนะคะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับตัวคาดท้ายด้วยค่ะ และกล้องถอยหลัง สวยงามมากๆเลย แล้วก็ฝาท้ายนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบ hand free ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วย 4 จุดค่ะ บอกเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ สวยและลงตัวมากๆเลยนะคะ ดีไซน์นะคะ ดูดีมากๆเลย ตัวมิติตัวรถอะค่ะ ดูแบบชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูภายในบ้างดีกว่าค่ะ ว่าภายในนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างค่ะ นี่เลย เริ่มจากแผงประตูข้างเลยค่ะ แผงประตูข้างนะคะ เป็นหนังค่ะ มาพร้อมกับตัวมือเปิดประตูแบบใหม่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวระบบ Push Start นะคะ ภายในตกแต่งแบบสปอร์ตพวงมาลัยไฟฟ้าระบบ Cruise Control จอหลังพวงมาลัยค่ะ ขนาด 8 นิ้ว จอกลางค่ะ ตัวนี้ 12 นิ้วนะ มาพร้อมกับระบบ Sync 4 ค่ะ มีโทร 1669 ด้วยแอร์หน้าแยกซ้ายขวาอิสระค่ะ ลำโพง 8 ตัว ในส่วนของเบาะหนังคู่หน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางนะคะ เบาะหนังสไตล์สปอร์ตนั่นเอง เบรกมือค่ะไฟฟ้าและมีแท่นชาร์จให้ด้วยนะคะ เป็น wireless charge นั่นเอง กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ถุงลมนิรภัย 7 ใบค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบ Ford Plus Connect ด้วยค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิด 405 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้ 1,464,000 บาทค่ะ สีจัดจำหน่ายนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 สีค่ะ สีพิเศษนะคะ รุ่นนี้จะเป็นขาวมุกและสีส้มนะคะ ราคาตัวรถจะบวกเพิ่ม 12,000 บาทนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น NextGenRanger หรือ NextGenEverest ค่ะ สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วค่ะ และฝากกดติดตามที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าค่ะ เก่งกี้จะมา รีวิวนะคะ ในส่วนของตัว NextGenEverest ค่ะ รุ่น Titanium Plus ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ